สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็มาเยี่ยมยามอันเบิ่งอัน อันร้านลูกพี่น้องบ่ได้มายามโดนแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ลูกก็เลยว่าสิมาเบิ่งอัน เขาสิขยายสาขาใหม่อีกก็เลยเขาเลยให้มาพี่น้องก็เลยมา มาแล้วก็เลยมาฮอดร้านเก่านี่ล่ะพี่น้องก็เลยมาสิมาโปรโมทให้พี่น้องฟังพี่น้องว่า อันนี้ร้านหมอมือถือพี่น้องเป็นร้านของลูกชายยายรัตมัดหมี่แหละพี่น้อง อยู่อำเภอนามนพี่น้อง ตรงข้ามกับวัดล่ะพี่น้อง อำ อำเภอโพไซกับอำเภอนามนล่ะพี่น้องไปพี่น้องตรงข้ามกับวัดล่ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ก็มาสนับสนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ หมอมือถือพี่น้องอยู่อำเภอนามนพี่น้องมันมีหลาย รุ่นหลายยี่ห้อล่ะพี่น้องอันโทรศัพท์ก็ได้ รับซ่อมพี่น้องผู้ใดมีปัญหาหยังก็เป็นซ่อมก็ซ่อมได้พี่น้องอยากได้ใหม่ก็ได้อยากได้ อยากมาซ่อมก็ได้พี่น้องหมอมือถือพี่น้อง คนป่วยก็ไปหาหมอพี่น้อง โทรศัพท์ป่วยก็มาหาหมอได้คือกันพี่น้องหมอมือถือพี่น้องสาขาดอนจานพี่น้อง สาขาดอนจานก็มีอยู่ดอนจานก็มีอยู่อำเภอนามนก็มีพี่น้องหลายหม่องพี่น้อง ก็จะเปิดไปเรื่อยๆแหละพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้จะอยู่ระหว่างอำเภอเอิ้นจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องก็มีหลายอยู่หลายหม่องพี่น้อง สี่สาขาห้าสาขาพุ่นล่ะพี่น้องก็ บริการได้เด้อพี่น้องเด้อ อุดหนุนได้พี่น้องอุดหนุนลูกหลานได้ ร้านหมอมือถือพี่น้องอันนี้ก็อยู่อำเภอนามนพี่น้องร้านนี้ก็ได้ เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งหลายสาขาอยู่พี่น้อง เกิดมองเกิดมองเปิดไมค์ก็สิพาไปเบิ่งอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้ได้มาแล้วก็เลยถือโอกาสโปรโมทร้านให้ลูกชายพร้อมพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ร้านหมอมือถือพี่น้อง สาขาดอนจาน เขียนไว้ ก็อันนี้อยู่สาขาดอนจานพี่น้องอยู่ดอนจานอยู่ดอนจานก็มีสองร้านพี่น้อง สาขาหนึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับวัดนี่ล่ะพี่น้องสาขาหนึ่งก็อยู่พูนทางในพุ่นพี่น้อง ผู้ใดใกล้ร้านใดก็สนับสนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ อุดหนุนได้พี่น้อง รับซ่อมได้พี่น้องมีหลายอย่างหลายรุ่นหลายราคาหลายยี่ห้อพี่น้อง โทรศัพท์มีปัญหามีหยังก็ ซ่อมได้พี่น้องซื้อใหม่ก็ได้ซ่อมก็ได้พี่น้องมีหลายอุปกรณ์เสริมก็หลายพี่น้อง โปรโมทร้านให้ลูกชายกันพี่น้อง ติดต่อสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากได้ยี่ห้อใดมีหลายยี่ห้อหลายอันพี่น้อง โทรศัพท์เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือล่ะพี่น้องผู้ใดมีบ่มีโทรศัพท์ใส่ก็มาซื้อเด้อพี่น้องเด้อโทรศัพท์มีปัญหาโทรศัพท์ห่างก็มาซ่อมได้พี่น้อง
เอายายจอยมา
ตอนใดเดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็สิไปหาเบิ่งสาขาใหม่ให้เบิ่งไปเรื่อยแหละพี่น้องอันนี้ก็สาขาดอนจานพี่น้องก็สิไปเบิ่งให้พาไปเบิ่งหลายสาขาอยู่พี่น้อง เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ